พ่อท่านจันทร์พ่อหลวงเสนวัดหูร่องอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนสารา
ครับ
เนี่ยใกล้ชิดมากที่สุด พ่อท่านจันทร์นี่มีแต่เหล็กไหลอย่างเดียวนอนในนั้นเสียบอย่างเงี้ยไม่มีข้าวเลย
ต้องยกมือไหว้นิดนึงแล้วก็บอกว่า
พุทธในรังศัตรูเป็นมิตรเนี่ยสุดยอดพระพ่อหลวงนี่เก่งจริงตอนนั้นผมอยู่กับอาจารย์นำแล้วผมเรียนมามากนะแกนั่งกระดับกระดูกเนี่ยกระดับเข้าหมด
คนที่โดนรถชนอายุ70กว่าก็หาย
หายทำตะกรุดถึงให้ยิงเลยยิงต่อหน้าเลยนะ
ขุนพันธ์ไปนั่งจับมัดด้วยกันจับคู่กันแล้วก็เผา
นี่ผู้หญิงท้องแก่ๆแล้วแกมาลน
เอ้าแล้วน้ำมันนี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำน้ำมันพลายทำน้ำมันเสน่ห์
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ
ผมก็ถือไสยศาสตร์ถือแข็งมากผมถือ
ครับ
เช้าๆนี่ผมมูดกว่าจะออกมาล้างหน้าเราก็ต้องมาล้างกับแสงอาทิตย์หันไปทางพระอาทิตย์ขึ้น
ต้องออกมาทางให้เห็นแสงอาทิตย์แล้วล้างหน้า
ครับแล้วก็แล้วหาขันลงหินสมัยโบราณนะขันเก่าๆมานั่งเสกน้ำเสร็จแล้วก็
ครับ
ถึงจะล้างพอล้างเสร็จแล้วใส่น้ำในฝ่ามือแล้วก็ว่าพุทโธพุทโธ
เป็นวิธีของคนที่
ของโบราณ
ถ้าเกิดว่ามีคาถาอาคม
ครับภาษาผมพวกนี้ต้องอย่างนี้
แล้วก็เราก็ต้องเสกน้ำล้างหน้า
ต้องเสกน้ำล้างหน้าผมไม่เคยล้างหน้า ในห้องน้ำถมน้ำลายในห้องน้ำก็ไม่เอาในโถส้วมมันปลองมันไม่มีราศีไง
เป็นปลองเหรอฮะ อ๋อห้ามทำ
มันทำ มันไม่มีราศีมันไม่ขลัง
แล้วทานข้าวด้วยไหมฮะโกหว่า
ชักข้าวเสก
ทานข้าวก็เสก
ข้าวกินคาถาเสกข้าวมันเยอะเดี๋ยวนอนก็เราก็ต้องผูกอาถรรพ์ไว้ก่อนกลัวว่าคนมาทำอะไรเรา
ผูกยังไงครับ
ผูกกลางคืนมีคาถาผูก
โกหว่า มีคาถาก่อนนอน
เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยเราจะนั่งไหว้พระก่อนไหว้พระเสร็จแล้วก็ก่อนจะนอนก็ผูกอาถรรพ์ผูกอาถรรพ์เสร็จแล้วถึงจะนอน
อืม
ที่นั่งที่นอน
ครับ
ก็ต้องถือได้ต้องถือให้ได้
คนมาทำร้ายจะมองไม่เห็นเรา
ไม่เห็น สมมติเรานอนในป่าในดงอ่ะ
ครับ
ก็เสกคาถาคาเตสีคาเตกหังปิตังปิดตังข้าวชานามิชานามิเราป้องกันไว้หมด
ครับ
แล้วก็เอาหินมาจึงเสกฝังไว้สี่มุมพอกลางคืนมันพอเขาจะทำอะไรก็มาปลุกเรา
หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาจะมาปลุกเราถ้ามีเหตุไม่ดี
ผมถือแข็งมาก
ครับโกหว่าครับแล้ววันหนึ่งต้องนั่ง นานไหมครับ
ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนี้ก็นั่งบ้างไม่นั่งบ้างนอกจากบางครั้งเราจะขออะไรหรืออะไรนั่งสมาธิลองดูเวลานั่งต้องเรียกอักขระนั่งสมาธิอย่างนี้นะพอเราท่องคาถาหมดเราจะเรียกขึ้น
ครับ
แล้วต้องผูกไว้ด้วย
ครับ
พุทธังรัตติธัมมังรัตติสังฆังรัตติรัดไว้ผูกไว้
ครับ แล้วที่บอกว่าเวลาจะออกจากบ้านต้องทิศนั้นทิศนี้อย่างขุนพันธ์ต้องออกหน้าต่าง
ที่ขุนพันธ์นะแค่ออกหน้าต่างคือเรามันจันทร์เนี่ยซ้ายคานขวา
โอ้
พุธซ้ายหัดขวา
ครับ ครับ
ศุกร์ซ้าย เสาร์ขวา
สุกเนี่ยออกซ้าย
ออกซ้ายขาซ้ายทั้งนั้นเลยถ้าว่าไปเป็นวันอ่อนเนี่ยเราจะออกขาขวา
อ๋อหมายถึงขา โอ้
เลขคู่เลขคี่
ครับเป็นเรื่องของการก้าวขา
ก้าวขา
ขาซ้ายขาขวา
ออกจากบ้านของอีปิโสภควายาตรายามดีพระฤหัสเรืองศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะไม่ใช่ออกง่ายๆผมกว่าจะออก บางทีเพื่อนๆสมัยก่อนผมมาดูว่ามึงไปทำให้เสร็จก่อนอะไรกูขี้เกียจคอยแล้ว <laughs> เราไปแต่งตัวก่อนเลยนะปลูกมงคลสามสายเรียกหลายอย่าง
เขาเรียกว่าวิชาแต่งตัว
ครับ ครับ
เราไปไหนๆก็เหมือนกันเราว่าพุทธในรังศัตรูเป็นมิตรในนั้นก็ มาเป็นมิตรหมดเหมือนกับเราจะไปฉี่ ในป่าในดงอย่างนี้เรา เราก็ต้องว่าพุทธในรังศัตรูเป็นมิตรเพราะว่าพอเราฉี่ลงไปถึงมันนี่สมัยโบราณคนตายแล้วก็ฝังไว้ตรงนั้นเราก็ไม่รู้
ครับต้องยกมือไหว้นิดนึงแล้วก็บอกว่า
พุทธในรังศัตรูเป็นมิตร
ครับ
ทีนี้คนอื่นก็ไม่ถือผมถือจนกระทั่งเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ยังทำเหรอ
ยังทำอยู่ปัจจุบัน
ทำผมไม่หยุดเลย
ฮะ โหดีจังเลย
วันเดียวก็ไม่หยุด
ฮะต้องถืออะไรบ้างครับเพราะว่า
เรื่องลูกเมียเรื่องใหญ่กว่าเพื่อนเรื่องผู้หญิง
ห้ามผิดลูกเมียคนอื่น
มันปลองเร็วมากปลองน่ากลัวมาก
ปลองเลยผิดลูกเมียเนี่ยหมายความว่าถ้าเขามีสามีอยู่แล้วแล้วไปยุ่งแต่ถ้าไม่มีสามี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ห้ามคนที่มีเจ้าของแล้วก็เรื่องสัจจะ
ต้องไม่โกหก
ไม่โกหกไม่พูดเท็จเขา
ถือ
ครับ
ด่าแม่ครับ
ด่าแม่
เอาไม่พูดด่ามันปลอง
ห้ามพูด
เพราะมันเสื่อม
อุทานได้ไหมฮะ
นะฮะ
อุทาน แบบไม่ได้ด่า
เมื่อด่า
ไม่
ใครแต่แบบ
ไม่มี
ค่อยไม่เราเคยชินนะ
ต้องฝึกต้องฝึก
เราฝึกมาตั้งแต่นู่นนะเราไม่เคยด่าเราก็ไม่ด่าเขา
โอ้
ต้องฝึกอาจารย์
คือพูดง่ายๆไม่พูดคำหยาบ
ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถือคำมั่น
ต้องพูดจริงทำจริงเนี่ยเราถือพวกนี้
เมื่อกี้พี่หนุ่มใช้คาถาอะไรมาผู้ว่า
พุทธแลแลปแลยันติ เป็นคาถาเมตตาครับ
คาถาเมตตาคาถาเมตตานี่มันเยอะผมใช้คาถาพวกนั้นมากกว่าดีกว่าที่เราใช้คงกระพัน
ครับ โกหว่าจะชอบทางเมตตามหานิยมแล้วอย่างท่านขุนพันธ์เนี่ยเห็นว่าชอบวิชาไม่เหมือนกันท่านขุนพันธ์แกชอบทางไหนฮะ
ถ้าเมตตา ทางน้ำมันพลายลง ทางผี นี่คุณไม่กล้าไปกับแกหรอก
แกไปทำอะไรฮะ
ไปเที่ยวลนผีผีตายโหงตายอะไรผู้หญิงท้องแก่ๆแล้วแกมาลนเอาน้ำมันพลาย
เอ้า ต้องขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาจากดิน
นั่นนะอาจารย์ขุนพันธ์ชอบที่หนึ่ง
แล้ว ลน
วิธีขุดนี่คือขุดแล้วต้องลงไปนั่งในหีบข้างล่างในดินเนี่ย
ลน
โอ้ย
แล้วก็จับทรงขึ้นมาแล้วก็ ต้องเอาเชือกมัดต้องวิธีการเนี่ยต้องเอาเชือกเนี่ยมัดไว้คู่เรากับผีเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันแล้วจุดเทียน
เฮ้ย
แค่จุดเทียนอาจารย์ขุนพันธ์แกกล้ามาก
อย่างนั้น
ใช่
แล้วทำไมศพสมัยนั้นเขาไม่เผาอ่ะเขาใส่โลงฝังอ่ะ
ไม่ ผีตายโหงก็ไม่เผาครับ
อ๋อถ้าท้อง
ท้องแก่
ตายตั้งกลมมา
ตาย
ถ้าตายคือวิธีตายแปลกๆเขาจะไม่เผา
นี่
ขุนพันธ์ไปนั่งจับมัดด้วยกันจับคู่กันแล้วก็เผา
ผมไม่เอาไปเท่าแกวันนี้ผมศพพ่อแม่นะต้องไปนะเราเท่าแกก็ต้องไปอยู่ที่ นี่ผมโดน โอ้โห ตั้งสมัยก่อนคุณไม่กล้าเผาหรอกอย่างผมนี่เผามาแล้วโอ้โหพอเข้าใกล้เหมือนกับจะเป็นลมเลยผมงัดตึกเดี๋ยวงัดต่อหน้าเราเราต้องยืนอยู่อย่างนี้มันงัดขึ้นมาตึกขึ้นมาเสียแกวัดลมเจียดนี่ก็ปลูกกาสังไว้เชือกขาดปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้โอ้โห
แขนยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาขาวชวบเลยพองแล้วหนังหลุดหมดแล้วไว้หลายคืน
เอ็นมันเด้งครับ
ครับตึง
เชือกมันขาดเนอะ
นะฮะ
แล้วเอ็นนี่มันลักษณะการจัดการศพเนี่ยบางทีเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
พอเสียชีวิตนะก็ร่างกายก็ยึดเกร็งตึงแล้วบวมไง
ใช่ ใช่
อืดบวมใช่ไหมฮะแล้วบางทีถ้าคนมัดไม่เก่ง
ใช่
ก็เด้งขึ้นมาเลย
ก็เป็นสมัยเก่าที่ อย่าเป็นเหมือนผมเนี่ยเท่าแก่ มันมาพึ่งเราทั้งนั้นนะทั้งจังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ชุมพรมาอะไรเมื่อก่อนขึ้นกับผมหมด
ครับ ครับ
ต้องมาหาผมหมดเราต้องไปทุกครั้ง โอ้โห เวียมันผูกกาถังนะไปเชือกขาดแล้วคุณเห็นขาว แทนที่เล็กๆอย่างนี้อย่างนี้อันเดียวเริ่มต้มโอ้ย
และอีกเมื่อก่อนยาฉีดยาอะไรก็ไม่มีมันถึงว่าฉีดแล้วไอ้
ครับ ครับรักษาสภาพ
แล้ว
รักษาศพ
ศพฟอร์มาลีน
ไปยืนเชิงตะกอนสี่อันอย่างเงี้ยเอาศพขึ้นตั้งอีพกเลยนะปกงัด
ครับ เม่น
โอ้เหี้ยติดเสื้อมาเลยอ่ะ
อืม
คุณเห็นแล้ว บอกไม่ถูก
แต่ขุนพันธ์ชอบเพราะว่าขลัง
อาจารย์กันแกชอบอย่างนั้นผมไม่เอา
แล้วน้ำมันนี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำน้ำมันพลายทำน้ำมันเสน่ห์
โอ้ถึงว่าแต่โกหว่าไม่เอาอย่างนั้น
ผมไม่ว่าเวลาจะเข้าไปหาผู้ใหญ่เราหาขี้ผึ้งอะไรไม่ทันก็เราใช้น้ำลายบนเนินสวรรค์มา
เข้ายากกว่า น้ำลาย
ครับ
เนี่ย
พอรักเดียวลือน้องพุทธ ทาปากบนถ้าเราใช้นั่นขังจริงๆก็ใช้ทาทั้งปากบนปากล่างไปหาผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ไปของานขออะไรกันเนี่ย
ครับ
เพราะเราหาของไม่ทัน
ครับ
เนี่ยเราถือพวกนี้
ครับ
ก็พอ คือพระที่เก่งๆเนี่ย ผมหาหมดเลย
ครับ
ผมแดงวัดภูเขาหลักทำตะกรุดถึงให้ยิงเลย
ยิงเลย
ยิงเลยยิงต่อหน้าเลยนะ
ไม่ออก
ไม่
อืม
เพราะท่านแดงวัดภูเขาหลักนั่นแต่เก่งพ่อท่านเขียวพ่อท่านเขียวผมไม่ได้สัมผัส แต่ว่าพ่อท่านจันทร์
นะ
ผมจะบอกให้ฟังนะพ่อท่านจันทร์เนี่ยเก่งพ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟือเนี่ยเคยได้ยินไหมพ่อท่านจันทร์
ครับ ครับ
เก่งนะไปจำวัดอยู่ตรงนั้น
ครับ
วันนั้นพอสร้างเหรียญพ่อท่านคลิ้งรุ่นสุดท้ายเสร็จอาจารย์ขุนพันธ์บอกไอ้ว่าเอ้ยเราไปหาพ่อท่านจันทร์นะไปสร้างพระกัน ผมบอกไปหลาว ไปก็ไปพอไปถึงวัด กุฏิก็ไม่มีมีแต่นา
ครับ
มีบ้านกระท่อมเล็กๆอยู่อัน แล้วผมชอบล้อเล่นแกว่าโอ้นี่ล่ะอาจารย์
เออ
กูก็ไม่มานานเนี่ยแกบอกไม่รู้แกตายได้ยัง <laughs> อาจารย์ขุนพันธ์เนี่ยแกตลกตลกนะ
ครับ
แกบอกไม่รู้ไปไหนแล้วว่าไอ้ว่า นี่มึงจะหาดูดิ เรือไปเจอกุฏิล้างอยู่ล้างแกนอนอาพานอยู่ ผมพามารักษาอ่ะ
อาพาธไม่สบาย พามารักษา
ผมพามารักษาหายอ่ะพ่อท่านจันทร์นะ
เออ
พ่อท่านจันทร์นี่มีแต่เหล็กไหลอย่างเดียวนอนในนั้นผมรู้นี่แกเที่ยวด้วยรูปอย่างเงี้ยจะวิ่ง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 แตกแตกแตกขึ้นลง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 
ครับ
เสียบอย่างเงี้ยไม่มีข้าวเลย
อืม
ตัวแกยืดได้ หลวงปู่จันทร์เนี่ยยืดก็แก
ยืด
คืออย่างนี้
ส้น
วันนั้น เด็กคนมาขอก็บอกอาจารย์ ผมก็เด็กเล็กไรนี่นะ
ครับ
แกว่าได้กันมึงเอา มึงไปนวดให้กูก่อนนะคืนนี้มึงเหยียบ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 นี่กูเมื่อยนี่ ถ้ามึงเหยียบสุดแล้วก็มึงเอาไปเลย ถือนั้นไอ้นู้นดีใจใหญ่ว่าได้แต่ได้เด็กไหลผมรู้แล้วว่ามึงไม่มีได้ ไอ้นั่น มันไปเหยียบนะ พอเหยียบอุโบสถยาวนะแกยืดตัวไปเรื่อยยืดยืดยืดเหยียบจนคนนู้นวิ่งเลยอ่ะเหยียบไม่สุดนะ
ต้องวิ่งหนี
วิ่งไม่เหมือนกับผีหลอกอ่ะยาวไปเรื่อยอ่ะนี่คุณดูขนลุกหมดเลย
กลัว อืม
ขนลุกหมดเลยก็เหยียบทีเดียวยาวคุ้ยเลย
หลังคาโบสถ์น้ำฝนมันรั่วแกบอกว่ากระเบื้องมันเลื่อน
ฮะ ฮะ
แกก็ เอามือ เดินแกเดินออกนอกโบสถ์แล้วแกมือเอื้อมไปจัดกระเบื้องใหม่
ฮะ ฮะ
พ่อท่านจันนี่เก่งพ่อหลวงเสนวัดหูล่อง
ครับ
นี่ใครนึกไม่ถึงอ่ะพ่อหลวงเสนหูล่องตอนนั้น ฝรั่งขายเหมืองไอเตียผมแล้วก็กุ๊กมันอยู่กับฝรั่ง
ครับ
แล้วกุ๊กคนนั้นอายุ72ปี
ครับ
เขาก็ฝากมาอยู่ด้วย
ครับ
พอมาอยู่ก็อยู่ที่บ้าน วันนั้นแกไปเดินเผลอเจอถนนอะไรรถชนทีเดียวตะโพกหักพอหักแล้ว ก็ใช้ผมหนาวไอ้วามพาไปหาหมอที่พาไปหาโรงพยาบาลคริสเตียนบอกหมอ ช่วยหน่อย แกรักษาอยู่วันหนึ่ง พอวันที่สองแกให้คนมาตามผมแกบอกไม่รักษาไม่ได้เลยไอ้นี่แก่มากแล้วไม่ไหวแล้วแกบอก72 ทำไมนะ
ครับ
อุปกรณ์อะไรก็ไม่มี
ครับครับ
หมอก็หมอแกคริสเตียนนะ
ครับ
เขาบอกก็ว่าเท่าแกว่า พาไปหาพ่อหลวงเสนวัดหูร่องนี่ ผมตกใจเลยผมว่าอะไรหมอ นี่หมอโรงพยาบาลนะใช่เราพา
พาไปหาพระ
พ่อหลวงเสนพาไปหาพระ แล้วแกรู้ดีกว่าผมเหรอ แกบอกว่าถ้าไปถึงเนี่ยแกด่าทันทีนะ
ฮะ
พ่อหลวงอ่ะ
ฮะ
ก็ด่าทันทีเลยไม่ได้นะแต่ต้องพูดแกดีๆวันนั้นผมก็ออกจาก เหมืองไปสักไปถึงนู่นว่าตี 4แล้ว
ครับ
ตี 4 ตี 5ไปขับรถจิ๊บสมัยปากพนังอยู่อย่างนี้ถนน
ครับ
มันไม่มีถนนอ่ะ
ครับ
ขับไปที่จอดที่วัดเขาก็จุดตะเกียงไฟไข่เป็ดไว้ลูกนึงใต้กุฏิ
ครับ ครับ
ถึงแกนั่งบึ้งอยู่มองหน้าอะไรก็ไม่เห็นมันมืด บอกพอล่วง ไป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 กูไม่หลักลาย แกรู้เลย
รู้เลยว่าจะมาให้รักษาคน
ไปไปไปกูไม่หลักลายกูแมวกูแมวกูแมวทีนี้หมอแกสั่งผมเนี่ยว่าไปยกมือไหว้แกเลยผมไม่ถึงกราบยกมือไหว้พอล่วงนี่ดูแกนะกุดแกนี่อาย ทำให้แกอย่างเดียวนะ มันถือคริสต์มึงจะยกมือไหว้กูก่อนนะแกรู้ทันทีเลยว่าถือคริสต์ว่ะ
โอ้โหเก่งมาก
คริสเตียนนะ ผมว่าตาเพะยกมือไหว้ไหว้กันตาเพะแกก็จิบนี่แกก็ต้องทำแกยกมือไหว้ไปยกมือไหว้ได้ คิดดูที่ว่ามันแกต่อให้ตาแปะมา7 วันดับได้แก ถ้าผู้หญิงเนี่ยแกนั่งดับในเสือที่คนนั่งเนี่ยแกนั่งดับกระดูกเนี่ยแกดับเข้าหมด
ครับ ครับ ครับคนที่โดนรถชนอายุ70กว่าก็หาย
หายเดินได้ปกติเลย
เอา
ต่อสนิทเลย
โอ้โห
ผมว่าไม่เคยเห็นพระเก่งที่สุดผมใช้กันทั้งเดี๋ยวนี้ของแกมี2 ตัวเท่านั้นแกไม่มีคาถา
วิชาเป็นวิชาต่อกระดูกอะ
ต่อกระดูก
ไม่ใช่วิชาต่อกระดูกวิชาเมตตามหานิยมแต่ผมไม่เรียนเรื่องต่อกระดูก
สองตัวให้ผมสักตัวได้ไหม
ก็ดู
โค สองตัวมีตัวอะไรบ้างผมไปพูดบ้าง
O R R
O O R R
เอาน้ำนายบนนี้ก็ได้ผมว่าถึงเบียร์ไปหานายขี้ผึ้งอะไรก็ทาตรงนี้
O O R R O O R R
ขี้ผึ้งแกบนพกไปอยู่มาเลเซียมาอะไรวันนั้นตกปิ้งในที่โล่งมันนี้หายไปเลย
ขี้ผึ้งของแกสีผึ้งแก
ถึงเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ขี้ผึ้งของอาจารย์นำ
สีผึ้งอาจารย์นำ
เนี่ยผมว่าพ่อหลวงเนี่ยเก่งแล้วตอนหลังมีวันผมไปกราบท่านอยู่ๆแกก็รักผมขาไปในห้องแก ในห้องน้ำตาเทียนนี่ที่เท่าที่แกจุดนะผมว่า ไม่รู้มันเท่าไหร่ปีแล้วเนาะ
ฮะ
เป็นโพรงมานี่
เป็นกอปลวกเป็น
ตรงนี้
ฮะ
กอปลวกเลยโพรงกับน้ำตาเทียน
เป็นโพรงแล้วก็ มีน้ำมนต์
ครับ
ปั๊บน้ำมนต์นี่แกจะรู้ทันทีเลยหลานอะไรไปนี่พาไปให้แกตบหัวนี่จนกระทั่งแกสนิทกับผมวันนั้น เสมียนผมมันเล่นไพ่ป่องในเหมืองนะเล่นไพ่ป่องไพ่ไทยอะแพ้ด้วย
ฮะ ฮะ ครับ
มาบอกเท่าแก่พาผมไปหาพ่อหลวงทีดิไปซัดน้ำมนต์เล่นไพ่แพ้ชิบหาย ผมบอกมึงเอาเหรอ
ช่วยได้เรื่องนี้
บอกแกไป เราไปผมพาไปเลย ผมพาไป นี่ผมไม่ทันถึงวัดแกรู้แล้วว่าดูเนี่ยผมในเมืองมันมาแล้ว มันมาเนี่ย ก็ไปถึง พระร่วง มึงมาไงอ่ะพอมาป้ามพระธรรมมึงครั้งนี้ตายเลยมึงเรียนกับอาจารย์นำแกรู้หมดเลย
รู้ทุกอย่างเลยเอาน้ำมนต์ลูบหลานปุ๊บก็รู้เลย
รู้ทุกอย่าง แกบอกว่ากูไม่ทำกูไม่ทำแกเอาเฉียงพระมาลง ป้าทีเดียวไปกูไม่ตบให้ไอ้นี่ผิดลูกผิดเมียก็คนไม่ดีแกบอก ไม่ได้เลยแกไม่ตบแกบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คนดีหรอ
อืม
โอ้ ไม่ได้นะพ่อหลวงสิงห์นะถ้าเป็นสมัยนี้นะคนไม่รู้รูปพับปุ๊บปั๊บไปหาแกตบน้องมันเสียคนทุกคน
อืม
แกบอกตรงๆเลยพ่อหลวงนี่เก่งจริงตอนนั้นผมอยู่กับอาจารย์นำแล้วผมเรียนมามากแล้วเนี่ยสุดยอดพระที่
ฮะ
ผมเจอพ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟือพ่อหลวงเสนวัดหูร่องอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนสารา
ครับ
เนี่ยใกล้ชิดมากที่สุด
แต่อาจารย์นำ
พ่อท่านคล้าย
เพราะท่านคล้าย
เนี่ย จะมาจำวัดที่บ้านประจำ
ครับ
ผมแม่ผมแกบ้าหวย
ไอ้เรื่องหวยเนี่ยเรื่องที่ตอนที่พระเจ้าอยู่หัวนิมนต์ไปเจอที่สวนจิตเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวถามว่าชอบให้หวยชาวบ้านเหรอ
ฮะ
แกก็ยิ้มแล้วก็แกบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเชื่อไหมอันนี้เขาเล่าให้ฟัง
ฮะ ฮะ
แล้วก็บอกว่าพิสูจน์ได้แกบอกว่าพิสูจน์ได้ แกก็เลย วันนั้นหวยออกพอดี แกเลยเขียนเลข6ตัวให้เลยในยุคก่อนเนาะมันเป็นเลข6ตัวลอตเตอรี่
ฮะ เจ็ด
ตัว
เจ็ด
6ก่อนแล้วมา7แล้วมา6ปัจจุบัน
อ๋อตอนนั้นยังหก
6ตัว แกเขียนให้6ตัวแล้วพับใส่กระดาษเสร็จแล้วแกเอาแก้วน้ำมาครอบไว้บนโต๊ะที่คุยกัน แล้วก็หวยมันใกล้จะออกวันนั้นพอดีแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยก็ ลองดูนะลองดูแล้วก็พอถึงหวยออกคุยกันไปหวยออกก็
เออ หกตัวเลย
พอมีเจ้าหน้าที่ก็มารายงานเสร็จพระเจ้าอยู่หัวก็เปิดแก้วน้ำแล้วเอากระดาษ6ตัวเรียง6ตัวเลย
<laughs> แสดงว่าแกรู้แกเห็นข้างหน้า
เนี่ยผม โอ้
เออ
พระเก่งๆอย่างนี้ก็รู้หมดอะ
ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเออ
แต่ว่า ส่วนมากเขาจะไม่แสดงให้ดู
ครับ
คือถ้าแสดงอภินิหารเนี่ยครั้งเดียวครั้งที่สองก็จะจางหมด
อื
พวกไสยศาสตร์นี่ถ้าเราแสดงอภินิหารนี่ก็บ่อยๆ
ม ครับ
คือ
ไม่ดี
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบอกชาวบ้านคือจะเป็นการบอกใบ้บอกอะไรแต่อย่างพระเจ้าอยู่หัวนี่เหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเหมือนกับว่าก็คือ
ฮะ ฮะ
หมายถึงว่าเป็น
ให้เห็น
ให้เห็น
ให้ท่านเห็นเพื่อ เป็นการแสดงให้เห็นว่าการรู้ล่วงหน้าหรือการเห็นข้างหน้าเนี่ย
เป็นที่นับถือของพระเจ้าอยู่หัวด้วยอีกองค์หนึ่ง
ครับ
พอตอนที่ท่านพ่อท่านคล้ายสิ้นเนี่ยก็เลยเป็นการถวายผ้าไตรถึง23ไตร
ครับ
กับ
อืมเพราะท่านก็เลยศรัทธามาก
ที่ ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ถึงมีอยู่วันหนึ่งผมขับรถไปส่งแกสถานีรถไฟตอนนั้นผมอยู่เหมือง
ครับ
พอรถเบนซ์รุ่นเก่าสมัยก่อนอุ้มท่านนั่งเสร็จ ท่านเอามือแปะไว้ตรงประตูตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมยับติดเลย
ครับ ฮะ
ติด4 นิ้วเลย
ฮะ
อู้พอทัน เปิดประตูออกมา แกไม่ได้ทำอะไรแกทำพุทโธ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  ไม่เป็นไรเลย
หาย
ไม่เป็นไรแล้วก็อุ้มท่านนั่งข้างหน้ารถแล้วก็ไปส่งที่
ขาท่านขาดข้างนึง
ครับ
ไปส่งที่สถานีรถไฟอุ้มท่านขึ้นรถเสร็จ กลับมาถึง นี่ทำไมหน้ากระจังรถมันเขียนมัน134วะ เนี่ย134มาถึงซื้อ3,700
ครับ
ถูก
โกว่าถูก
ถูก
3,700ก็โอ้
ยุคนู้น
บาทละ500นะ
เกิน
600
600
600 <laughs> ที่หน้ารถนะพ่อท่านคล้ายเขียนไว้
เขียนนะออก134ก็ออก
ออกตรง
แล้วถูกเป็น10 ครั้งถูกจนตอนหลังเดินไปในตลาดไอ้คนในตลาดทุ่งหลงเห็นโกหว่าสวัสดีครับโกหว่าช่วยบอกหวยหน่อย บ้ากูจะไปบอกได้ไง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ